วิ่งมาแค่ สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเอง แทบจะได้รถป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ มา สี่สิบ ไอ เลย หก สูบ สามร้อยสี่สิบ มาแล้ว ให้เป็นแบบ Caliper M มาให้ เบาะที่มีฟังก์ชัน Lumbar Support Adaptive Suspension ปรับช่วงล่างอัตโนมัติ ผมมองแค่เรื่องเครื่องยนต์นะ ผมว่ามองว่าแค่นั้นก็คุ้มแล้ว สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ กบเทศกาลกบหายไปแล้วนะครับผมแต่มีนี่มาแทนนะครับผม BMW z4 โฉมปัจจุบัน ซึ่งเป็นรถที่ผมเคยทำรีวิวมาสักพักใหญ่ๆและหลายเดือนแล้ว คนนี้ยังโทรถามหาอยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีมาเพิ่มแล้วนั่นเอง แต่ว่าขอจะบอกนิดนึงว่าคันนี้เป็นแบบตัว m สี่สิบ ไอ เลยคือเครื่องยนต์คนละเครื่องกับคันที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็น่าขับมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะมาเริ่มจากข้างหน้ากันเลยนะครับผม z4 คันนี้นะครับดีไซน์ใหม่ไปเลยนะครับเป็น generation ใหม่แล้วซึ่ง z4 ตัวนี้ขอบอกก่อนเลยว่า กว่าที่จะมาเป็นโฉมเนี้ยเว้นไปเกือบ สิบ ปีเลยตีไปเป็น สิบ ปีได้เลยนะครับถึงจะออกโฉมนี้มาและ kidney grille ของเขานะครับได้มีการเปลี่ยนลวดลายแล้วว่าปกติจะเป็นซี่ตรงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวแบบ สาม ดี นะครับผมซึ่งสวยนะ ผมรู้สึกว่าการที่เขาออกแบบดีไซน์เนี้ยมันทำให้รถอะดูดูทันสมัยมากขึ้น ออกกรอบที่เคยเคยเป็นมาของความว่า บี เอ็ม มาแต่ก่อนนั่นเองนะครับผมและคันนี้ก็จะได้เป็นแบบกันชน M Sport นะครับผมซึ่ง M Sport เนี่ยลวดลายกันชนข้างล่างเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะหรูแล้วก็ออกแนวสปอร์ตมากกว่าเดิม ซึ่งถ้าเกิดในประเทศไทยเนี่ยอ่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ สามสิบ ไอ กับ สี่สิบ ไอ เนี่ยใช้เป็น M Sport หมดแล้วนะครับ ไม่เหมือนเมืองนอก เมืองนอกเขาจะมีแบบกันชนสปอร์ตธรรมดาเหมือนกัน ก็เลยอ่ะถ้าเราซื้อ z4 บ้านเรานะครับผมจะเป็นลุคนี้หมดเลย ดีแล้วที่เขาไม่เอาตัวสปอร์ตมานะครับผมว่า M Sport เนี่ยสวยกว่ากันเยอะเลย แล้วก็ Park Sensor นะครับมีมาให้หมดทั้งหมดนะครับ หก จุดกันเลยทีเดียว ไม่ได้นะครับผมตรงนี้ข้ามไม่ได้ตรงที่ไฟนะครับ ไฟของเจ้า บี เอ็ม z4 คันนี้ก็ได้เปลี่ยนดีไซน์มาใหม่หมดเลย ถ้าคุณไปดูโฉมที่แล้วนะครับกับโฉมนี้คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าการออกแบบดีไซน์ทั้งหมดอะแทบจะเปลี่ยนหนังสือกันไปเลยอะครับผมเปลี่ยนลุครถไปเลยนะครับผมเพราะว่าไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วและ แอล อี ดี Daylight เนี่ยจะเป็นแบบ สอง ชั้นนะครับผมนานๆที่จะเห็นรถกล้ากล้าที่จะทำอะไรนอกกรอบแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราเห็นกันบ่อยๆนะครับผม แอล อี ดี จะเห็นเป็นแบบชั้นเดียวหรือว่าเรียงตามกัน แต่อันนี้เขาออกแบบเป็นแบบ สอง ชั้นเลย และไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มตัวนั่นเอง มาต่อนะครับผมมาดูข้างๆกันต่อนะครับสำหรับ z4 คันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมชอบก็คือล้อของเขานั่นเองนะครับ เพราะว่าล้อของ BMW z4 คันนี้ก็จะเป็นแบบ M Sport เช่นเคย ล้อแบบ สิบเก้า นิ้ว และมาพร้อมกับสีที่เป็นสีโปรดผมเลยก็คือ Gun Metallic นั่นเอง คือมันจะไม่ได้ออกแบบเงินก็เงินเลยไม่ใช่ คือไม่ใช่เทาก็ไม่ใช่เรา มันจะเหลือบๆนะครับ ถ้าในกล้องอะผมไม่รู้เป็นไง แต่ถ้าเกิดมาดูโดยตาเปล่าจริงๆเนี่ยสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ และมาพร้อมกับนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ใน สามสิบ ไอ ไม่มีก็คือคาลิปเปอร์เบรกที่เป็นคาลิปเปอร์เบรกปั๊ม M badge มาให้นั่นเองนะครับ ข้างๆนี้นะครับผมต่อมาอ่ะโลโก้ M แน่นอน แต่ที่อยากให้ดูก็คือ แต่ที่อยากให้ดูก็คือ ช่องลมตรงนี้นะครับผมปกติที่เราเห็นในในในรถสปอร์ตทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นช่องลมที่ fake นะครับผมใช้งานจริงไม่ได้แต่เนี้ยจะเป็นช่องลมแท้เลยคือสามารถมีลมผ่านตรงนี้ได้เวลาเราขับเร็วๆเนี่ยแทนที่ลมมันจะปะทะกันชนนะครับมันก็จะไหล flow ออกไปทางนี้เลยมันก็จะช่วยเรื่องอ่า aerodynamic ของตัวรถนั่นเองนะครับ มาถึงข้างต่อตรงนี้ก็จะเป็นประตูของเขานะครับซึ่งประตูของเราแน่นอนอ่ะปิดเปิดประตูของเขาแน่นอนนะครับก็จะเป็นแบบ frameless นะครับผมนี่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเปิดประทุนนะครับผมฟังก์ชันเขาก็ไม่ได้เปิดแค่ข้างในได้นะครับเปิดที่รีโมทได้เหมือนกันเหมือนเบนซ์เลยครับกดล็อกค้างนะครับกดล็อกค้างเพื่อการเปิดปิดประทุนนั่นเองและโดยที่ว่ามันเป็น ตัว หลังคาผ้าใบเนี่ยข้อดีของมันนะครับผมลืมบอกข้อดีในในเรื่องหลังคาผ้าใบตัวนี้คือเราสามารถขับไปด้วยเปิดไปด้วยได้นั่นเองนะครับผมขับอยู่ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสามารถเปิดประทุนได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องจอดอยู่นิ่งๆอันนี้คือข้อดีของหลังคาผ้าเพราะว่าหลังคาผ้าเนี่ยมันเบานะครับผมมันไม่ต้านลมเขาก็เลยไม่ได้จำเป็นต้องให้จอดเลยอัตโนมัติเมื่อกี้ผมกดล็อกนะครับกดล็อกค้างไว้เพื่อปิด ตอนนี้ผมกดเปิดล็อกนะครับค้างไว้ตัวหลังคาก็จะเปิดให้นั่นเอง เท่ เท่กันเลยทีเดียว แวบนี่ และอย่างที่ผมบอกคือข้อง่ายข้อข้อดีของมันนะครับในความง่ายในการเปิดปิดประทุนของคันนี้คือเราไม่ต้องไป worry เรื่องถาดข้างในอ่ะคือถ้าเกิด เอส แอล เค หรือ z สี่ ตัวก่อนนะเราต้องไปนั่งกดถาดข้างในอะไรอย่างนี้คือมันลำบากอ่ะอันนี้เราก็เปิดเปิดเราอยากจะปิดตอนไหนเปิดตอนไหนคุณไม่ต้องไป worry ในการเอาถาดลงเลยข้อดีตรงนี้แหละผมชอบอยากให้รถเปิดประทุนเป็นอย่างนี้ให้หมดและประตูนี้นะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันแบบ keyless ให้ด้วยซึ่งเราไม่ต้องเอากุญแจออกมาเพื่อกดล็อกปลดล็อกไม่ต้องเลยเอาไว้ในกระเป๋าแตะเปิดปิดตรงจาก ที่จับมือจับประตูนั่นได้เลยนะครับผมอ่ะมาข้างหลังนะครับยังชอบแม็กอยู่เลยแม็กสวยมากนะครับผม มาข้างหลังกันมาต่อข้างหลังเรานะครับผม โดดเด่นมากมันเห็นได้ชัดเลยว่าเป็น m สี่สิบ i เลยทำให้เขารู้กันไปเลยและสีที่เขาใช้เนี่ยครับจะเป็นสีเดียวกันกับแม็กนะครับผมซึ่งผมมองว่าสมัยเอ่อปกติแล้วรถมันจะเป็นแบบโครเมียมธรรมดานะครับผมมันดูเชยไปแล้วมันดูเก่าไปแล้วการที่เขาเล่นลวดลายสีใหม่เงี้ยผมบอกเลยว่า ดีแล้วนะครับและควรทำไปในอนาคตด้วยไฟท้ายนะครับผมก็จะเป็นไฟรูปแบบใหม่ในรถพวกคูเป้ที่ออกมาอย่างเช่นซีรีส์สอง Gran Coupe หรือซีรีส์แปดเนี้ยครับผมก็จะใช้ไฟแบบอย่างนี้มาหมดแล้วก็คือเป็นแบบเรียวๆนะครับผมถ้าเป็นสมัยก่อน บี เอ็ม จะไม่ได้เป็นดีไซน์แบบนี้เลยซึ่งผมก็ชอบอีกหนึ่งอย่างด้วยคือคันนี้ผมเอาจริงนะมัน บางคนอ่ะจะไม่ชอบดีไซน์นี้เลยแต่บางคนก็คือจะชอบไปเลยส่วนตัวผมอ่ะผมชอบไปเลยนะคือเราอย่าไปมองถึงอดีตว่าเอ้ยมันเคยเป็นแบบนี้คือผมมองถึงว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาอ่ะมันทำออกมาแล้วมันลงตัวจริงๆนะครับผมมาถึงเรื่องดีไซน์ต่อนะครับท่อล่างของเรานะครับก็จะเป็นท่อแบบท่อคู่นะครับท่อคู่แท้เลยนะออกเนี่ยไตัวควันนี่ออกมาจากนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเราซูมกล้องไปข้างในเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้ไม่ใช่ท่อหลอกนะครับ จะเห็นเป็นท่อแท้ออกมาเลย แล้วไม่ได้เป็นแค่ดีไซน์แบบสี่เหลี่ยม คือมันยึดกับท่อแท้มาให้เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้รถเนี่ยดูดิบมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะมี diffuser เล็ก ๆ ให้นะกันชนหลังที่ว่าเป็น M Sport ก็จะมีเนี่ยรูรูที่ผมบอกว่าเป็นรู fake อ่ะอันนี้ fake แล้วนะครับผมก็ยังมี fake อยู่แต่ว่ามันก็จะเพิ่มมิติของตัวรถให้ดูสวยมากขึ้นนั่นเอง แล้วมาพร้อมกับนี่เลยตัว Park Sensor อีก หก จุด ข้างหน้า หก ข้างหลัง หก นั่นเองนะครับผมมาเปิดท้ายกัน เปิดท้ายเจ้า M สี่สิบ ไอ นะครับผมอันนี้คือข้อเสียของเขาเลย ผมพูดไว้เลย เพราะว่าการใส่ของเนี่ยมันเหลือพื้นที่จำกัดน้อยมากนะครับผมเพราะว่าของกว้างๆเนี่ยคือคุณฟิตไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยไม่ได้ใหญ่เลย แต่ว่าที่เราเคยเห็นกันที่รถมันเปิดประทุนได้เนี่ยเราต้องปิดถาดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องปิดถาดเลย เพราะว่าเขามีนู่นเขาเผื่อตัวหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเอ้ยตอนนี้เราจะเปิดประทุนเราต้องออกมาปิดถาดข้างหลังไม่ต้องแล้วนะครับผมเปิดปิดได้เลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่า M สี่สิบ ไอ เนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหน เปิดเครื่องยนต์ดูกันเลยนะครับผมเครื่องยนต์ของเจ้า z4 คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ผมขอเปรียบเทียบเลยนะครับ สามสิบ ไอ กับ สี่ สูบ ไอ สามสิบ ไอ เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ สองพัน เทอร์โบนะครับผมคันนี้จะได้เป็นแบบ หก สูบเรียง สามพัน นะครับผมเทอร์โบแรงมาก เพราะว่าคันนี้จะให้พละกำลังแรงม้ามาทั้งหมดนะครับ สามร้อยสี่สิบ ม้า คือกำเนิดมาแล้วได้ถึง สามร้อยสี่สิบ ม้าเนี่ยแรงมากนะครับผมเอาพูดกันเลยแรงกว่า เจ็ดหนึ่งแปด Cayman อ่ะอ่ะพูดกันง่ายๆตรงนี้เลยนะครับผมและเสียงเครื่องยนต์โดยที่ว่ามันเป็น หก สูบแล้วเนี่ยเสียงเพราะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ และก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์แบบ แปด speed นะครับผมที่ใช้งานกันนั่นเอง และเครื่องเครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวผมต้องบอกอธิบายนิดนึงมันคือเครื่องยนต์เดียวกันกับ Supra ตัวใหม่นั่นเอง คือ Supra กับ BMW Z4 M สี่สิบ ไอ คันนี้เนี่ยครับมันเป็นแฝดคนละฝากันเลยดีกว่าเอาง่ายๆแต่ว่าเครื่องยนต์นะครับภายในอะไรพวกนี้นะครับผมคือออกแบบมาด้วยกันเลยทำให้ตอนนี้ตัวเลือกของเราถ้าเราอยากได้เครื่องยนต์ตัวนี้รถสปอร์ตแบบนี้เราไม่อยากได้เป็นแบบเปิดประทุนนะครับอยากได้หลังคาแข็งก็ไป Toyota Supra เลยแต่ถ้าเกิดเราอยากได้แบบเปิดประทุนนะครับมา BMW Z4 คันนี้นั่นเองอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันครับกินครับบอกเลยว่ากินนะครับโดยที่ว่ามันเป็นหกสูบแล้วก็กินหน่อยอยู่ประมาณไม่ถึงสิบโลลิตรอยู่ประมาณเก้าโลลิตรอะอยู่ประมาณนี้แต่ว่า performance ในการขับนะถ้าคุณได้มาลองขับผมลองแล้วแหละได้มาลองขับคุณจะชอบและหลงไหลทั้งเสียงเครื่องยนต์นะครับผมทั้งแรงดึงนะครับและคันนี้มันเป็น สี่สิบ ไอ อ่ะมันจะได้ตัว M Adaptive Suspension ด้วยนะครับผมก็คือตัวรถเองนะครับผมช่วงล่างเนี่ยมันจะ รู้ว่าตอนนี้เราขับรถจะทิ้งโค้งหรืออะไรเงี้ยมันจะปรับสมดุลของช่วงล่างนะครับให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆที่เรากำลังขับขี่อยู่นั่นเอง อันนี้คือข้อดีของเขาเลย และตัว M Adaptive System เนี่ยจะมีเฉพาะใน M สี่สิบ ไอ เท่านั้นนะครับ เรื่องเครื่องไปแล้ว ใครที่ไม่เก่งเครื่อง แต่อยากเน้นเรื่องดีไซน์มาดูข้างในกันต่อ เข้ามาข้างในของเจ้า BMW Z สี่ สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับ เรื่องหน้าจอก่อน หน้าจอเนี้ยเหมือนกันกับ สามสิบ ไอ เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ ก็จะมีนี่เดี๋ยวให้ดูฟีเจอร์ก็จะมีกล้องถอยอะไรพวกนี้ครับ มีเหมือนกันหมดเลยนะครับผมซึ่งผมขอให้ไปดูในคลิปที่แล้วดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ เพราะว่าอันนั้นผมจะบอกค่อนข้างละเอียดเลย จะได้ข้ามตรงนั้นไปเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมอ่ามาที่แอร์นะครับผมแอร์แน่นอนก็จะเป็น Auto Dual Climate Control แล้วตัวหน้าจอแอร์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนี้สวยนะครับผมอ่ะลงมาข้างล่างอันนี้ก็ typical ของ BMW เลยคือมีมีทุกรุ่นนะครับ จะใหม่จะเก่ามันก็ต้องมีไอ้ตัวเนี้ยคือมันเป็นดีไซน์ที่ผมก็ยังงงอยู่ว่าเออยังเก็บเอาไว้เนาะแต่ว่าที่หายไปก็คือช่องใส่ ซี ดี นะครับผมเพราะว่าสมัยนี้จะไม่มีช่องใส่ ซี ดี แล้วนั่นเอง ลงมาข้างล่างนะครับผมจะเห็นแผงคอนโซล ตรงแผงคอนโซลเนี่ยเขาก็จะเล่นลวดลายที่ค่อนข้างลายตานะครับ ต้องขอบอกว่าลายตาแต่สวยคืออาจจะจ้องนานๆแล้วอาจจะมีลายตาได้ แต่ถ้าเกิดเรามองแบบผ่านๆอะไรเงี้ยสวยงามเลยนะครับ มีโลโก้ z สี่ ไว้ให้ด้วย เปิดมานะครับผมก็จะเจอเก๊ะของเราอ่ามาพร้อมกับที่ชาร์จแบต เอ็น เอฟ ซี นะครับผมอันไหนรองรับก็วางไว้เลยนะครับ วางเสร็จก็จะชาร์จขึ้นมาเลยทันที และพร้อมกับช่อง ยู เอส บี หนึ่ง ช่องอยู่ข้างหน้ามาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้จะเล่นได้เฉพาะ Apple CarPlay Android Auto ไม่สามารถเล่นได้นะครับผม บี เอ็ม ยังยังไม่ให้ Android Auto ใช้งานในรถนะครับ ซึ่ง Apple CarPlay เนี่ยก็สามารถเสียบได้ด้วยและก็ผ่าน Bluetooth ได้เลย อันนี้คือ Apple CarPlay แบบเวอร์ชันใหม่ซึ่งซึ่งผมมองว่าเออทำอย่างเงี้ยดีนะครับผมแทนที่จะมีสายระยงระเยงระยางออกมา เราก็ติดต่อเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth แล้วเป็น Apple CarPlay เลยได้นั่นเองนะครับมาถึงตรงหัวเกียร์เรานะครับ หัวเกียร์ก็ตอนนี้ก็ใช้รูปแบบใหม่แล้ว แต่ว่าเกียร์เป็นเกียร์ตัวเดิมอยู่ก็คือเกียร์แบบแปด speed นั่นเองนะครับ หัวเกียร์ก็จะดูแบบเล็กๆขึ้นนะครับผมใช้งานก็เหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ มีแตกต่างแค่เรื่องดีไซน์ ปุ่ม iDrive นะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมแค่ใหญ่ขึ้นนะครับผมใหญ่ขึ้นแล้วก็ปุ่มเปิ่มเนี่ยกดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมปุ่มก็เหมือน iDrive ทั่วไปที่เราเห็นกันเลย ก็จะมีปุ่ม shortcut พวก Media Home Map นะครับผม Communication Navigator นั่นเอง ข้างล่างนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มเปิดประทุนนะครับเปิดปิดประทุนแล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วมีระบบออโต้โฮให้ด้วย เพื่อให้เราเวลาเจอไฟแดงเนี่ยแทนที่เราจะต้องเปลี่ยนเกียร์เราแค่เหยียบเบรกเนี่ยรถมันก็จะเบรกให้เลยนะครับโดยที่ว่าขาเราไม่ต้องเหยียบนั่นเองก็คือปล่อยตัวเบรกได้เลยรถมันก็จะอยู่อย่างนั้นไปเลยนะครับระหว่าง z สี่ สามสิบ ไอ นะครับผมกับตัว สี่สิบ ไอ เนี่ยก็จะมีปุ่มนี้แหละที่แตกต่างกันนะครับตัว สี่สิบ ไอ จะมี Adaptive Suspension กดปุ๊บเนี่ยตัวช่วงล่างของเราเนี่ยครับเขาจะรู้แล้วว่าถนนเป็นยังไง หรือว่าเราขับรถใช้ความเร็วน้อย หรือว่าความเร็วเยอะเนี่ยครับตัวช่วงล่างเนี่ยเขาจะเป็นช่วงล่างไฟฟ้าที่จะรู้ว่าควรปรับแข็งปรับอ่อนของช่วงล่างอะไรยังไง เพื่อขับขี่ให้มันสนุกขึ้นนั่นเองนะครับแทนที่เราจะนั่งต้องมานั่งกดตัวช่วงล่างเอง ตัวนี้มันดูแลให้เราเลยแบบออโต้เลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีปุ่ม Eco Pro นะครับผมมี Comfort นะครับผมแล้วก็มี Sport ซึ่ง Sport เนี่ยก็จะมีเป็นแบบ Sport Standard แล้วก็ Sport Plus แล้วก็ Sport Individual ซึ่งสามารถมา config เองได้นะครับผม ต่อมานะครับปุ่มกด Push Start นะครับ ต่อมาข้างบนนี้ก็จะมีตัว Auto Start Stop นะครับผมก็สามารถกดเปิดปิดจากตัวฟังก์ชันนี้ได้ Park Sensor นะครับผมแล้วก็กันลื่นกันไถลนั่นเอง ต่อมานะครับผมมาที่หน้าจอของเรานะครับผมและพวงมาลัยของเราใน สามสิบ ไอ กับ สี่สิบ ไอ เนี่ยจะให้พวงมาลัยตัวเดียวกันมานะครับเป็นพวงมาลัยแบบ M แล้ว ผมก็ไม่เข้าใจทาง บี เอ็ม เนี่ยเวลาเขาทำพวงมาลัยเป็นสปอร์ตนะแต่เขาไม่ทำท้ายตัด เนาะมันจะเป็นแบบกลมๆอย่างนี้เลย ซึ่งผมมองว่าเขาควรน่าจะทำท้ายตัดหน่อยให้มันดูสปอร์ตมากกว่านี้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวพวงมาลัย M เนี่ยความหนาของพวงมาลัยเนี่ยมันหนามากนะครับผมใครที่มือเล็กๆเนี่ยจะรู้สึกไปเลยว่าเฮ้ยมันกำไม่มิดนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างหนากันเลยทีเดียว หนาปะหนาโอเค แล้วมาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับผมพวงมาลัยตรงนี้ Paddle Shift ก็จะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับผมไม่ได้เป็นอลูมิเนียมเนาะแล้วก็ Multi Function สามสิบ ไอ เนี่ยจะไม่มีก็คือตัว Adaptive Cruise Control นะครับผมตัว สามสิบ ไอ จะเป็น Cruise Control ธรรมดา แต่ สี่สิบ ไอ เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบ Adaptive Cruise Control มาให้เลยนะครับหน้าจอนะครับผมก็จะเหมือนกับตัว สามสิบ ไอ เลย เพิ่มเติมแค่ว่านี่มีโลโก้ให้เราเห็นนะครับผมว่าเราเป็น m สี่สิบ ไอ นั่นเองอยู่ข้างบนนะครับนอกเหนือนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลยไปดูในคลิป สามสิบ ไอ ผมได้นะครับพูดถึงเรื่องเหมือนแล้วเอาเรื่องไม่เหมือนต่อนะครับผมเพราะว่า สี่สิบ ไอ เนี่ยครับผมมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon ให้นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น สามสิบ ไอ เนี่ยเขาจะไม่ให้มาอ่ะ ให้ไม่เหมือนอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวจะน้อยใจไปว่าซื้อแพงขึ้นแล้วไม่ได้อะไรเพิ่ม และนี่ครับผม belt ก็ขอแตกต่างด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเป็น belt ของ สามสิบ ไอ เนี่ยจะไม่มีเป็น M Style แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะมีแบบลวดลาย M Style เข้ามานะครับผมสวยงามกันเลยทีเดียว เบาะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบเต็มตัว และเป็น lumbar support ด้วย เพราะว่าทำไมผมต้องเน้นคำว่า lumbar support คือตัวดันหลังตัว lumbar ตัวนี้เนี่ยตัว สามสิบ ไอ ไม่มีนะครับผมมีเฉพาะ สี่สิบ ไอ นั่นเอง เดี๋ยวผม recap ให้นะครับผมระหว่าง สี่สิบ ไอ กับ สามสิบ ไอ เนี่ยแตกต่างไง หลักๆเลยนะครับคือเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือ สี่ สูบกับ หก สูบนะครับผมแรงม้านี่เยอะแตกต่างกันเยอะนะครับใครที่ชอบความสนุกสนานนะครับผมมา สี่สิบ ไอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือตัวเนี้ย มาจากศูนย์มาจาก ต้นกำเนิดมาจากศูนย์เนี่ยเขาก็ให้มาขนาด สามร้อยสี่สิบ ม้าแล้วนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากเลยเยอะกว่า เจ็ดหนึ่งแปด เพราะ เจ็ดหนึ่งแปด ยังให้แค่ สามร้อย นี่ให้มา สามร้อยสี่สิบ ม้าเลยนะครับผมการขับเคลื่อนของคันนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนแบบล้อหลังนะครับผมเรื่องอื่นที่เพิ่มเติมนะครับเรื่องดีไซน์ก็จะมีตัว caliper brake นะครับผมที่จะให้เป็นแบบ caliper M มาให้นะครับผม belt ที่คุณเห็นเมื่อกี้นะครับผมตัวเบาะที่มีฟังก์ชัน Lumbar Support เข้ามาให้นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับผมหรือว่า Adaptive Suspension ที่ให้มาเพิ่มเครื่องเสียง Harman Kardon ที่ให้มาเพิ่มนะครับผมเพิ่มหลายรายการเลยทีเดียว หนึ่งล้านอ่ะเอาแค่ว่าผมมองแค่เรื่องเครื่องยนต์นะผมว่ามองว่าแค่นั้นก็คุ้มแล้ว แต่ว่าคือมันมีฟีเจอร์แถมๆมาให้อีกอย่างเช่นเครื่องเสียงเนี่ยก็หลายแสนนะครับผมถ้าเกิดเราไปติดตั้งเองก็เป็นแสนแน่นอนนะครับหรือว่าเบาะเองเนี่ยถ้าเกิดคุณชอบ lumbar คุณชอบดาวหลัง คุณไปซื้อ สามสิบ ไอ คุณก็ไม่มีนะครับผมหลาย ๆ อย่างแล้วก็อ๋อ adaptive suspension อันเนี้ยผมก็ชอบเพราะว่าผมไปขับมาแล้วอ่ะคือทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ย ไอตัวช่วงล่างที่มันปรับช่วงล่างอัตโนมัติเนี่ยมัน work จริงเพราะเราเวลาเราขับเร็วอย่างเงี้ยนะครับผมเราจะรู้เลยว่า feeling ช่วงล่างเนี่ยมันจะไม่เหมือน สามสิบ ไอ นะครับผมมันจะนิ่งกว่านะครับอ่ะตรงนี้แหละที่เป็นฟีเจอร์เด็ด ๆ ของ สี่สิบ ไอ นะครับผม โอเคสำหรับเจ้า BMW สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับผมแน่นอนท้ายคลิปเราจะขอขายของหน่อยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถออกมาทั้งหมด แปด เดือนเท่านั้นเองนะครับ วิ่งมาแค่ สี่พัน โลนะครับ ผมป้ายแดงคันนี้ตั้งขายอยู่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ผมขายแค่ สอง เอ้ย ไม่ใช่ สอง สิ ขายแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม แตกต่างจากป้ายแดงนะครับผม เจ็ดแสน บาท คุณเอา เจ็ดแสน บาทไปแต่งรถคันนี้ได้กระจุยกระจายเลย แล้ววิ่งมาแค่ สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ แทบจะได้รถป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ คือใครที่หา สี่สิบ ไอ อยู่ ลองมาดูที่ผมนะครับ ผมลองเอามาชั่งดูว่า เอ้ย จะออกแบบไหนดีอะไรยังไงดีนะครับ เพราะคันนี้นี่วิงวับแน่นอนนะครับผม โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมต่อมานะครับผมคันต่อไปที่ผมรีวิวอยู่ข้างๆผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผมกับสามสามศูนย์ อี นะครับขอโฆษณานิดนึงนะครับ ช่วงนี้ยังขาดรถอยู่ครับ ใครที่มีรถอยากจะปล่อยนะครับผมติดต่อมาได้เลยโทรมาได้นะครับ add Line มาได้ส่งรูปส่งสำเนารถมาให้แล้วเดี๋ยวผมตีราคาเลย ถ้าราคาไปได้อะไรไปได้ ผมไปเอาถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับผมฝากเรื่องตรงนี้ด้วยใครอยากขายรถยุโรปรีบติดต่อมาเลยนะครับผมซื้อเต็มอัตราศึกแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ